สวัสดีค่ะ CoachSim อินเตอร์ค่ะ วันนี้ CoachSim ก็จะมาพาทุกท่านทำคลิปวิดีโอ ที่เสมือนว่าเราได้ทำการอยู่ในห้องข่าว ได้อ่านข่าว มีจอ ทีวี แล้วก็นำตัวเราเข้าไปนั่งบนโต๊ะอ่านข่าว เราก็มาไปที่แอปกันเลยนะคะ นั่นก็คือแอป KineMaster นั่นเองนะคะ แอป KineMaster เป็นแอปที่ทำคลิปวิดีโอที่สวยที่สุดนะคะ ในบรรดาแอปทั้งหลาย เมื่อเข้ามาแล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็แตะที่เครื่องหมายบวกนี้ แตะที่เครื่องหมายบวกเสร็จแล้วเราก็แตะเข้าไปค่ะ ใช้ขนาด ใช้ขนาดอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า ใช้สเกลที่ สิบหกต่อเก้า นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะเข้าไปเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาตรงที่มีเดีย เราก็มาตรงที่มีเดียตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะนำรูปภาพเข้ามาก่อนอันดับแรก นั่นก็คือ รูปภาพโต๊ะข่าวนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่า รูปภาพ footage เสร็จแล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูกค่ะ นี่คือเราได้รูปภาพ footage แล้วนะคะ ลำดับต่อไปเราก็ไปที่ layer layer ตรงนี้นะคะ เพื่อนำตัวเราเข้ามานะคะ นำตัวเราเข้ามาจะในฟังก์ชันของคลิปวิดีโอก็ได้ จะใน ภาพนิ่งก็ได้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ ถ้าใครไม่มีคลิปวิดีโอก็ใช้ภาพนิ่งก็ได้เนาะ แตะเข้าไปนะคะ CoachSim ก็จะเอาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เสมือนว่าเรากำลังอ่านข่าวอยู่ ถ้าเราเป็นภาพพื้นหลังเราก็แตะ chroma key แล้วก็แตะเปิดนะคะ อ่า แตะเครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ play ดู สวัสดีค่ะ CoachSim อินเตอร์ค่ะ ชื่อจริงสุกันดายอดสิงห์นะคะ นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่ layer เพื่อนำคลิปการเรียนการสอนมาหรือนำภาพของเรามานั่นเองนะคะ ภาพของเราอยู่ในไหนเอ่ย เราก็ไปหาดูเนาะว่าภาพที่เราทำไว้อยู่ไหน นะคะ ภาพของเราทำไว้อยู่ที่ไหน อยู่ในไลน์หรือเปล่า เอาภาพนี้เข้ามานะคะ เป็นภาพนี้ เราก็ย่อนะคะ เมื่อติ๊กเข้ามาแล้วเราก็ย่อ แล้วก็ทาบเข้าในช่องนี้ให้พอดีนะคะ ถ้ามันเกินเราก็ทำการ crop ไป แตะ crop ค่ะ เข้ามานิดนึง แตะเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วก็ขยับเข้ามาให้เต็ม กรอบนี้นะคะ กรอบสีเขียวนี่ก็เหมือนจะเหมือนว่าเป็นจอทีวีเนาะ ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บ แล้วก็สวัสดี
สวัสดีค่ะ CoachSimNumberone อินเตอร์
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาคลิปวิดีโอ ซึ่งเราได้เตรียมไว้แล้วเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอของท่านด็อกเตอร์ ก็ได้หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอของบริษัทวันนี้ CoachSim ก็จะนำเป็นคลิปบริษัทนะคะ เป็นคลิปของบริษัทเข้ามาแทนนะคะ วางเข้าไปค่ะ ที่เครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเราก็เล่นดูนะคะ เราก็เล่นดู อ่า เราก็เล่นดูนะคะ เห็นไหมคะ เราก็เหมือนกับเราแนะนำตัวเอง หลังจากนั้นเราก็ไปเสียงของโอ
Orlando, Florida.
เสียงของคลิปวิดีโอก็จะดังขึ้นมานิดนึงนะคะ ระวังจัดลำดับให้ได้นะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เลื่อนดูว่าด้านหลังอะไรมันยาวกว่ากันนะคะ ให้เราทำการตัดวิดีโอ footage หรือแผ่นป้ายสีเขียวนั้น โดยการตัด ตัดตรงนี้นะคะ ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน เราต้องตัดตรงนี้นะ แตะเข้าไปค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็จะเสมอละ สำหรับคลิปของเรามันยาวกว่า เราก็ตัดค่ะ คลิปของเรามันยาวกว่า เราก็ทำการตัดเช่นเดียวกันนะคะ แตะเข้าไปค่ะ ก็ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน อ่า เสร็จแล้วเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูก เราก็เพดูนะคะ เราได้แล้ว เราก็เริ่มได้แล้วนะคะ ทีนี้ ทีนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้ เราอาจจะเอาดนตรีเข้ามา เอา intro เข้ามา คือจะเสียงที่มันเร้าใจ เราก็แตะที่นี้ อ่า layer แล้วก็ไปที่ media นะคะ แล้วเราไปหาเสียงที่มันเร้าใจเนาะ เสียงที่เร้าใจอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะคะ ลายมูฟวี่หรือเปล่า เราก็ไปหาเสียง อ่า เอาเป็นเสียงฟ้าผ่า หรือเสียงที่เป็นเสียงที่ ที่เปิดตัว การเปิดตัวจะต้องเป็นเสียงที่ กระหึ่มนะคะ เป็นเสียงที่ฟังแล้วมีพลัง อ่าโค้ชซิมจะใช้คลิปนี้เนาะ แตะเข้ามาค่ะ อ่า แตะเข้ามา มันก็จะเป็นแบบดังๆวันนี้ ให้เราไปแตะ ฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ที่มีที่อยู่ใต้ อ่า ตรงนี้นะคะ เลื่อนขึ้นไปค่ะ เราทำการเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ เลื่อนขึ้นไป ปัดขึ้นไป จน เรามาเห็นคำว่า การแยกเสียงออกมานะคะ แยกเสียงออกมาคือตรงนี้ ให้เราแตะคำว่าแยกเสียงออกมา แล้วเสียงมันจะเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ เสียงที่เราแยกออกมาก็จะมาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรา แตะที่ถังขยะค่ะ เพื่อที่จะนำภาพดำๆนี้ออกไป แตะที่ถังขยะค่ะ เราก็จะได้เสียงแล้ว อ่า เมื่อเราได้เสียงแล้วนะคะ ให้เราเลื่อน เลื่อนหัวอ่านไปด้านหน้าจนถึง ขอบสีเหลืองรูปภาพของเราตรงนี้นะคะ ให้เราอยู่ตรงนี้ ให้เราดัน หัวอ่านมาอยู่ตรง เอ่อ เส้นสีเหลืองนะคะ แล้วไปแตะที่ กรรไกรนะคะ เห็นไหมคะ กรรไกรแตะเข้าไปค่ะ ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะคะ เราต้องตัดไปทางขวาของหัวอ่านนี้นะ เราก็ตัดค่ะ เราจะเอาเฉพาะเสียงตอนเปิดตัวที่เป็น อ่า คอร์สเรียนออนไลน์กับโค้ชมืออาชีพนะคะ เราจะเอาแค่นี้ เราก็แตะที่เครื่องหมายถูกแล้วเราก็ฟังดูค่ะ
Here we are, Orlando, Florida, Lead Jeunesse twenty twenty-one kickoff of
อ่า เห็นไหมคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่สวยๆ แล้วก็ง่ายๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเซฟนะคะ เซฟเราก็ไปเซฟตรงนี้นะคะ ลูกศรชี้ขึ้นนี้ แตะเข้า แตะเข้าไปค่ะ แล้วก็ แตะคำว่า export ตรงนี้ค่ะ แตะค่ะ ถ้าใครมีคำว่าโฆษณาขึ้นมาจะมีคำโฆษณาเราก็แตะข้ามนะคะ แตะคำว่าข้ามแล้วก็ปล่อยเข้ารันไป จนกว่าเส้นสีแดง จนกว่าเส้นสีแดงตรงนี้จะเต็มหลอดนี้นะคะ เมื่อเส้นสีแดงเต็มหลอดแสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เท่านั้นเราก็จะได้โปรเจกต์งานแล้วนะคะ เราก็ได้โปรเจกต์งานไปใช้แล้ว เห็นไหมคะ การทำคลิปวิดีโอมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย เราก็ไปดูที่แกลเลอรี่ของเราแล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่ามีคิดว่าต้องมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โค้ชซิมก็จะขอบคุณล่วงหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ